สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอเก่ง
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 Channel
Channel
Channel มื้อนี้
สิตัด
คุณครูเทว่าสิพาเฮ็ดหยังคะมื้อนี้
สิตัดกล้วยหอมทองฝากวัดจุคนนั่นล่ะได้พูละวีละวีจะดอก
จักหวีแล้วนี่โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้าเอา
ห้าหวี
เจ้าของจงไว้สอง
สังเกตเบิ่งไม้ค้ำเนาะไม้ค้ำยางคักเลยยานมันหักเนาะ
ให้หมูพูละหนึ่งละหนึ่ง ไม่คำกับนี่ตาเซียนกับเฮ็ดให้แบบแข็งแรงอย่าถิ่มเด้อ้สายดำสายหยังมันขาด
โอ
โอ้ย
เออ
อันนี้ก็
บ่ได้จังไดดอกเฮ็ดเพราะอุจุนี่ล่ะ
อันนี้ปกเล็กปกเล็ก อันนี้ก็ดีอยู่นี่
ค่ะ เอา
ไม่คำตามภาษา
ตัดจังใดบ่านี่ตัดเบิ่งกันนะฮู้ได้จังใดว่ากล้วยหอมมันพอตัดเบิ่งหม่องใดมันว่ามันแก่จัด
มาเบิ่งแล้วมันตึงขึ้นแล้วก็ตึงยังบ่แล้วเลยสายตาเอามือลูบอีกบัดเหลี่ยมหายไปละเด้อบัดนี้ก็นับมือที่หนึ่งที่สองที่สามมือนี่แล้วบัดมือดีที่สุดก็เลยเหลี่ยมหายบัดพี่น้องก็มายามพอดีเลยเด้อฝาก
อ๋อ นับวันมันได้บ่นับวันที่ว่าจากที่เฮาตัดปีมันนั่นจักวันจักมื้อคะหลังจากที่เฮาตัดปีมันจังแก่จัดมันจังพอตัด
อ๋อ 60 กว่าวัน 65วันนี่แหละค่ะมันก็พอดีตัดเลยเนาะ
65ได้บ่คะ 2 เดือนเนาะ ถือว่า2 เดือนเนาะ
จ้า โอเคเลยเนาะเฮาเนาะ
มื้อนี้สิตัดจังใดล่ะวิธีตัดมัน
เตรียมไผ่โตมา อันเบิ่ง
เอา ตัดให้เบิ่งแหน่ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการพิเศษ
ตัด เอา
เอา
มันบ่มีน้ำหนัก
เฮ็ดจังได
มันต้องอาศัย
ตัดละเด้อว่านี่เด้อจับไว้ดีเด้อยายกี
ซ้ำแห้งสวนี่ล่ะค่ะ แห้งสวบ่หลาย
ยายเทแล้วตัดเอาเชียร์เชียร์ยายสามเชียร์
เอา ย่านมันปึ่มนะคอยลงถ้าเฮามาตะกี้
เออมันต้องมีคนซอยเนาะ
อันวิธีหนึ่งกับผูกเสื้อ
ระวังหล่นลงไปนั่น
จะว่างโลดเท่านั้น
ขั้นแท้เด้อยายกีจะค้นนี่นะสิหล่นลงขั้นแท้น่ะนะ
โอ้ นี่หัวลงดอกจืด
ก็ล่ะ
ตัด อ้าวค่อยๆ
เดี๋ยวจะโอ้
เอออุ
จืด มีส้องจังหวะนะคะ
ย อ้าว
จังหวะที่สามนะกีสิไว้บอ
จังหวะที่สามตัด
ไหวไหวไหว
เครือมัน อย่าให้เปิ้นใส่หัวคนเด้อ โอ้โห โอ้
โอเค
ไม่
รอดอีก
ขีดข่วนเลยแม้แต่น้อย
ตั้งนี่ก็ได้
เราต้องเอาผลงานของสามสาววันนี้มาพามาตัดกล้วยหอมทองนะคะเราจะแบ่งกันไปกินนะคะปลูกโดย
สามว่า หม
ป้าเท
อเก่งพาปลูกด้วย
สนับสนุนโดยหมอเก่ง
เออ
พันยังนี่พันหมอเก่งบ่นี่
อ่า
พัน
พันมาจากหมอเก่งน้ำกับมี
มาจากสวนหมอเก่งเนาะ กล้วยหอมทองพันยังคะ กล้วยหอมทองพันปทุม
อืม
เอามาปลูกจากสวนหมอเก่งนะคะ
อืม
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะว่ากล้วยอันนี้จะไป
อยู่สวนใครบ้างเนาะ
อยู่สวนใครบ้างเพราะว่าเราตัดแม่มันลงแล้วลูกมันจะต้องไปขยายพันธุ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกมัน สวัสดีค่ะ
กล้วยแล้วจ้ะ
ได้พูละวี
ได้พูละหวีแบ่งกันไปกิน
ไปบ่มหอมแม่บานบัดมา
หอมทองปทุม
บ่อยากไปขาย
บ่
จาก
อยากเอาไป
ขายดอก
สวนหมอเก่ง
แจกหมู่แล้วว่าจังมีความสุขหลาย
มีความสุขในการให้
ไม่ขาย แจกลูกเดียว
เอื้อยให้น้องหยังได้ซิมน้ำกันแซ่บแห้ง
ค่ะ